ตอนนี้เราก็อยู่ที่วิหารหลวงปู่เนียมนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่มีกฐินประจำปีของที่วัดด้วย แล้วก็เป็นวันคล้ายวันมรณภาพของหลวงปู่หูด้วยนะครับ
นี่เป็นเรากำลังอยู่ในวิหารหลวงปู่เนียมนะครับก็ข้างหลังก็เป็นสถูปอัฐิท่านที่ย้ายมาจากห้องวัตถุมงคลสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ก็ย้ายท่านมามาอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็มีสร้างรูปเหมือนท่านไว้นะครับแล้วก็องค์นี้อาจจะมีอภินิหารนิดนึงก็คือเป็นไม้นะครับมีคนไปเจอที่วัดวัดหนึ่งที่อยุธยาโดยไม่ทราบสาเหตุไปอยู่ที่ศาลาผมก็เลยให้ทางเจ้าวาดไปคุยแล้วก็นิมนต์มาก็มีความเป็นมาเป็นไปนะฮะสำหรับไม้ที่เป็นรูปแกะหลวงหลวงปู่ท่านอนสายญาตินะครับนี่ก็เป็นเอ่อเป็นพระที่หลวงปู่ท่านหล่อมาตั้งแต่สมัยดูจากศิลปะก็เป็นรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะฮะเป็นเท้า อสุรินทราหูก็คือพระราหูที่คนนับถือเยอะแต่ว่าอันนี้เป็นปางเทพนะครับ ข้างบนเศียรจริงๆท่านทำเป็นพระ